เพจ NineEntertain รายงานว่า คนใกล้ชิดของตั้ว ศรัณยู วงษ์กระจ่าง นักแสดงผู้กำกับชื่อดังที่เสียชีวิตลงด้วยโรคมะเร็งเปิดเผยว่า เมื่อประมาณ 6 เดือนก่อน ตั้ว ศรัณยูล้มในกองถ่ายและมีอาการปวดหลัง จึงเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลจุฬา แพทย์ตรวจร่างกายอย่างละเอียดพบว่ากระดูกหัก โดยลักษณะของกระดูกหักคล้ายการเกิดจากมะเร็ง จึงเจาะกระดูกไปตรวจพบว่าเป็นมะเร็งที่ตับทั้งยังพบก้อนที่ตับ จึงเริ่มรักษาด้วยวิธีเคมีบำบัด จนอาการปวดหลังและอาการทั่วไปดีขึ้นมาก กระทั่ง 1 เดือนก่อน ตั้วเริ่มเบื่ออาหาร ทั้งยังปวดหลังมากขึ้น กระทั่งวันที่ 9 มิถุนายน 2563 มีความดันโลหิตต่ำ และความดันตกเรื่อยๆ จึงให้ยากระตุ้นความดันโลหิต แต่ไม่สามารถยื้อชีวิตไว้ได้จนเสียชีวิตในที่สุด